Yeah, yeah. A fresh paint jobs. Yeah, yeah. Great Garage, the legend of the Thai scene. Lift it up, drop it low, custom made machines. From Bangkok to Tehran, we shape it all. Cars and bikes, we transform them all. Want it all? You gotta come here. Great Garage, everyone knows it's clear. From fresh paint jobs to the exhaust roar, we customize everything like never before. Want it all? Want it all? You gotta come here. Great Garage, everyone knows it's clear. From fresh paint jobs to the exhaust roar, we customize everything like never before. Want it all? Looking for that custom ride that stands apart. Come to us, we make it work from the heart.
สวัสดีครับกับผม GreatGarage วันนี้เราอยู่ในงานนะครับของ ที ดี เอ็กซ์ โต๊ะโต๊ะ ที ดี อี ที ดี แล้วก็เป็นเป็นงานโมเดลเนาะงานโมเดลโชว์รถกันอะไรเงี้ยแล้วก็คือมีงานพวก
โอ้
car club อะคัดมาจอดหน่อยก็เดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่ามีคันไหนบ้างนะครับไป
เดี๋ยวนะ อันนี้
เออ
EP สองแล้ว
EP สอง
ก็ไม่มีสคริปต์เหมือนกันไม่มีสคริปต์เลยคือด้นสด
ไม่มี มั่วซั่วใช่มั่วซั่ว
โมโซ่เลย
ใช่
เน้นเร็วๆ
เน้นรัวๆแม่
เอาทีมแรกไหม
ใครวะเนี่ย
ไหนอะเอาใครก่อนได้ใครอยู่
มูเลสอยู่อาบัง
อ่ะ
อ่านี่
อ่ะเอออ่ะอ่ะ
นี่ อ่ะ
อ่ะอ่ะอันนี้บางดีมเอ้ยกูจะบอกชื่อไหมอ่ะชื่ออะไรครับ
บังดีมครับผมบังดีมฟูเลสครับผม
เป็นคุณเล็กชอบ
ฝากผลงานเขา
ทำอะไรครับ
ก็กำลังจะมีซิงเกิลใหม่ออกเร็วๆนี้ครับทุย
อืมไม่ใช่
ที่ร้านทำไฟเบอร์ครับผมทำพวก part ชุดแต่งรถอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับวันนี้ข้างไหนมาครับ
เอา อี จี Xbox มาครับผม
ครับกินข้าวลิงมาแล้วฮะไม่ใช่
กินข้าวลิงอร่อยมากพี่ กะเพราด้วยทุย
เป็นไงครับวันนี้มา
ก็สนุกดีครับ ถ้ามาเร็วรถไม่ติดมาช้ารถติดแน่นอนครับ
ใช่แล้วโดนตำรวจยังครับ
โดนเรียบร้อยแล้วครับ บนทางด่วน
ไอเนมไอยับไอยับโดนไปแล้ว
เรารอดครับ
เออ
ผมโดนด่านห้าสิบบาท
เอาเดี๋ยวไปเดินดูรถหน่อยครับขอบคุณครับ
ได้ครับพี่ครับสวัสดีครับ
ไอ้คันคันไอ้เจ้าของรถไปไหนวะ
อ่าน้องมิวดัง
มิวเอ็ก
คันนี้ดังนะ
ดัง
เออ
เรื่องเรื่องหลี่อ่ะ
หยี หยี
โอเคสวยนะ <laughs> มาถูกคนด้วยคันนี้สายหีด้วยครับ
เออใช่ใช่
ไหนดูรถนะครับในรถเป็นไง
ขอถ่ายแล้ว
ทำจากไหนยังไง
พี่ ไอ้เนี้ยไอ้เนี้ยแถวมาเลยเป็นไง
อืมไม่ใช่ทางผมอะดิ
เออไปไม่ได้เลย
ทางผมมันแบบอยู่ในเมืองกรุงเทพอะไรเงี้ย
อ๋อ
จะถ่ายไว้เนี่ย
อันนี้ทำจากไหนมา
เอ่อทำจาก เค บี ดี ครับ
เค วี ดี ชุดพาร์ทอะไรครับเขาเรียกกัน
Super
ไป
Silhouette Ultra อุลเต็ด อุลตร้าแมน Wide Body
นี่แม่งยาวชิบหายเลยครับ
ก็เป็น Super จี ที นี่แหละครับ
อ่าหรือเรียกกันว่ากันดั้มได้ไหม
อ่ากันดั้มก็ได้ครับ
กันดั้มก็ได้นะฮะล้อ
บิวเวิร์คครับ ไมสเตอร์
W Work
เอ็ม วัน
ล้อแท้ผ่าพลังนะฮะ
เอาไว้ให้เด็กลงไปนอนเล่น
เจโดเอาเรื่องนะครับเงาแว็บล้อแท้ได้เปรียบนะฮะจะทำเท่าไหร่ก็ได้ลิฟต์นะออกมายี่สิบนิ้ววิ่งได้แล้วแล้วแต่ความชอบ <laughs> ตรงนี้ครับมางานเป็นไงครับ
ก็
โดนตำรวจยังครับ
ไม่โดนครับผมพอพวกโดนผมก็รีบกดเลย
โอเคฮะ เอ้ย
เขาเขาไม่ได้สนใจเราไงแบบ
เออแล้วเราท่อเงียบเปล่า
ก็มีส่วน
อ๋อเราท่อเงียบ
แต่ตอนไปมาเลยก็โดนอยู่ดี
<laughs> ขอบคุณมากอ่ะเราดูคันอื่นต่อไปไม่อยู่นะครับทีม ทีมเบอร์เกอร์หรือทีมเก่งนะฮะไม่อยู่น่าจะกลับบ้านไปนอนนะฮะก็เลยดูรถไปแล้วกันเนาะแล้วก็พอรู้คร่าวๆว่ารถเขามีอะไรบ้าง
ทีมนี้เอารถอะไรมา
ไอ้ถามเลยถามเลยอ่ะขอถามเลย
เป็นเหรอ
ถามไอ้บอมอยู่อ่าขอโทษนะครับรู้จักรถซิ่งไหมฮะ
อ๋อ ไม่รู้จักเลยค่ะ
อ๋อเอารถอะไรมาครับเนี่ย
เดินมา
อ๋อเดินนะฮะรถ บี ที เอส ฮะรถเดิน บี ที เอส โอเคฮะ ก็ทีมฟูเรสอันนี้ของพี่นัทขับถ่ายนะฮะคูเป้เป็นสิบหกยี่สิบคันนี้พอคร่าวๆที่ผมรู้นะเขาแต่งเป็นเขี้ยวกุดขาวครึ่งดำครึ่งอ่ะอันนี้รถเนมโดนตำรวจไปแล้วขับเงียบๆไม่ได้ไงต้องปั้งให้ตำรวจเข้ามาชอบเรียบร้อยฮะโดนไถ <laughs> โดนปรับไปนะครับอันนี้เป็น PlayStation นะฮะแล้วก็รถเจ้าปูอ่า ลายเขาเรียกว่าอะไรนารูโตะป่ะอ่านารูโตะวีออสคันนี้รถ เค ดี custom อย่างเดียวกันชอบมากเลยช่วงล่าง four link ที่ผมจะทำ จะทำสองแถวทำช่วงล่าง four link แบบนี้
เป็นไงพาไปดูหน่อย
ครับดูช่วงล่างมันจะเป็นปีกนกอิสระเหมือน Honda เลยแต่มันจะลงได้ติดพื้นเลยคิดภาพดูถ้าสองแถวทำสภาพอย่างเงี้ยนี่อันนี้ช่วงล่างหลังน่าจะเป็นสกายไลน์นะที่ผมมองคร่าวๆดูดูนะดูนะดู section ที่เขาวางนะ arm หลังที่ขึ้นใหม่คาซี เพราะบิ๊กเอ็มมาส่วนมากอ่ะคาซีอะเตี้ยโหลดนิดเดียวติดหูแหนบแล้วเขาเลยเอาแหนบออกเป็น four link ขึ้นมาตรงลมล้วนนะ ผมมองว่าการทำงานของมันนิ่มกว่าเยอะจริงสองแถว
อันนี้เป็น lowrider ไหม
low rider นะผมมองผมมองเป็น low rider นะคันนี้ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้นะก็คร่าวๆไปก่อนเฮ้ยเข้ากล้องเปล่าเดินมาอย่างเงี้ยอยากเข้ากล้องกันเลยนะ ไอ้อยู่อ่ะปะนี้รถของเราก็ที่เพิ่งคาดลายไปนะครับเป็นงานที่สองของ Spirit ก็ เอส ไนน์ ขอบคุณ เอส ไนน์ ด้วยนะครับที่สนับสนุนเรามาผมครับนี่ก็รถพี่ชายผมกอจินะฮะกอจิใครก็รู้ว่าไปเช็คอินที่ไหนก็ต้องมีที่นั่นอ่ะเช็คอินหนึ่งที ติดเหลืองเอ้ยไม่ใช่ติดขาวเอ้ย
ก็คือถ้าเช็คอิน
ถ้าเช็คอิน อ่าครับ
บางก่อนบางๆก่อน
อ่าขำๆก่อนพอเบาๆอันนี้รถพี่ต้นนะฮะตากล้องเดี๋ยวเตรียมอัปเกรดใหม่ว่าจะทำอะไรหรือจะเปลี่ยนรถนะต้องมารอชม
ซ่อมก่อนไหม
คือเอาง่ายๆขัดใจผมมาพูดจริงไม่อยู่ในวงเล็บผมเลย
นั่นไง
คอนเซปต์นี้เออยัง
เฮ้ยมีมันมีเหตุการณ์นี่เมื่อคืนมีอะไร
อ๋อการขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปลงย้อนหลังให้ดูนะว่าเขาอยากลองกับรถรถรถอู่อะ Redline Redline ฮะ Redline Redline เพลาหลุดรู้จักนะ Redline เพลาหลุด <laughs> เขาออกเขาออกเต็มแล้วคือเขาไป
เอาหลุด
gymkhana มาเพลามันดึงอยู่ก็กระชากหลุด เพลาหลุด ผมก็ต้องใช้พลังดันเอาฮะไม่มีหูลากทั้งคู่เอาตัวดันรถมาเพื่อจากตรงนั้นให้มาถึงที่ร้านข้าวที่ผมนัดกันไว้เออเจ็ดกิโลเนาะประมาณเจ็ดกิโล
ก็ เหตุเกิดที่ไหนที่ว่าไปทริปเอสไนน์ป่ะ
ทิปอนายขากลับขากลับจากเมืองการก็ซัดกันเล่นแหละก็มีบ้างแต่คือไม่ได้เช็คช่วงล่างว่ามันจาก
เอส
gymkhana มาเขาก็มางานต่อเลย ครับต้อง
รถที่เน้นใช้งาน
ใช่รถใช้งานด้วยนะคันนี้ของเขาอ่ะเป็นงานไปงานด้วยแล้วก็ออกงานด้วยใช้งานได้จริงเดี๋ยวเจอจะไม่ใช้งานแล้วจะเจอผมทำเนี่ย <laughs> อันนี้รถของเจ้าโปทีมวิจัยฝุ่นนะฮะก็เป็นแรลลี่สามดอที่ไม่มีใครทำนะที่ผมเห็นนะช่วงล่างเป็นเป็น Profender หมดเลยโช้คมันโช้คแพงของของเขาเรียกออฟโรดเนาะ
อ๋อที่เมื่อวานเกสบอกว่าถ้าพี่อยากเล่น gymkhana รถต้องไม่เตี้ยต้องอย่างนี้เลยหรือป่ะอย่างเงี้ยได้เลย gymkhana เลย
อย่างเงี้ยเลย พี่ก็เนี่ยพี่กระโดดข้างเวลาจอดได้เลยนะนี่ดูหนังมากเลยดูเนี่ย
เออ
<laughs> อ่าอยากอยากอยากคุยกับผมภาษาตุรกีไหมฮะ
ขอบคุณอ่ะ
ตะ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 
เออกระกระกระเลยเออ
พอเถอะพี่
อันนั้น
เขินเขา
เออไอ้เหี้ย
เอ้ยคลิปลุกทำงานเถอะ
จะไม่มีใครดูกูเอาเนี่ย ไอ้รถพี่วีหล่อมากเทอร์โบรู้สึกว่าจะสามลูกมั้งนะที่จำไม่ผิด
มาดู
โบหลังสองโบหน้าหนึ่งที่ที่ผมจำได้นะคันนี้คันขับเล่นของเขาแล้วคันใหม่กอนโบกับอะไรวะอีกคันหนึ่งนี่ครับโบคู่
แล้วทำไมมันอยู่ข้างหลังอ่ะ
อ่าเขาพ่วงโบจากหน้ามาหน้าหนึ่งหลังสอง
ก็คือว่าโปรเจกต์คันนี้จะทำให้เหมือนแลมโบ
ปากานี่
อ่าอันนี้
ก็เหมือนที่เขาทำท่อท่อก็เป็นปากานี่นั่นแหละก็คือพี่วีเขาชอบ create เรื่อง custom ไม่เหมือนใครแล้วเขาจะเป็นลายเซ็นเขาทุกคันเลยสังเกตได้คันนี้ก็รถพวกโรงงานเราก็ไม่รู้ว่าของใครบ้างนะฮะก็ดู
รถผมหมอมา
เหรอ
ของพี่โด
ไอ้โจ้
เจ็ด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 ดีใช่เจ็ดเจ็ดดีกาลาด
ของอะไรเยอะอยู่นะ
ใช่อันนี้รถย้ายญี่ปุ่นแท้ทั้งคัน
ดีไม่อยากฟังไอ้บอลแล้ว
อ๋อ
เออเดี๋ยวดูเขาดูนั่งดู
โอ้ โห
โอ้
โอ
ตายแล้วเดี๋ยวกูโดนไปด้วยเนี่ย
้
<laughs> อ๋อแล้วคันนี้
วันนี้ผม อันนี้ของน่าจะบางซุป
เอาเรื่องมังซุปเหรอ
ใช่เพราะว่าเมื่อเช้าเห็นบางซุปโพสต์รูปมีคันนี้คันแดงแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็คันนี้
อันนี้บังมี่อันนี้รู้บังรถบังมี่ของวิ่ง circuit อยู่ ได้รางวัลด้วยคันนี้ยังไม่เคยเห็น
นี่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ตากล้องนะเนี่ยรถตากล้องนั้นเลยนะส่วนใหญ่
รถ <laughs> แล้วก็
สมัยนี้คือรถตากล้องเยอะเลยนะ
รถเพจรถตะกล้องนั้นเลย
อืม
อันนี้น่าเป็นทีมพี่จิ๊บนะโตโยต้าเนี่ยใช่ไหมคันนี้ก็หล่อนะเนี่ย
ฟรีหมดเลย
อันนี้ดีดีไฟก็ไม่มีแดดนะจริงๆคนมาเดินเล่นได้เยอะแยะมากเลย
อันนี้คร่าวๆหน้างานแล้วมีในงานอีก
หน้างาน หน้างานชั้นห้าที่พี่เบียร์เขาโมเดลขายเสื้อขายของ
ระหว่างชั้นก็มี
ระหว่างชั้นมันก็มีแต่คือชั้นใหญ่เลยคือชั้นห้าที่เขารวมฟอร์ทั้งหมด เยอะมากคนถ้าใครว่างก็มาได้เลยนะ
Yeah, yeah. A fresh paint jobs. Yeah, yeah. Great Garage, the legend of the Thai scene. Lift it up, drop it low, custom made machines. From Bangkok to Tehran, we shape it all. Cars and bikes, we transform them all. Want it all? You gotta come here. Great Garage, everyone knows it's clear. From fresh paint jobs to the exhaust roar, we customize everything like never before. Want it all? Want it all? You gotta come here. Great Garage, everyone knows it's clear. From fresh Paint jobs to the exhaust roar. We customize everything like never before. Want it all. Looking for that custom ride that stands apart. Come to us, we make it work from the heart. Check us out, we don't do basic stuff. We'll make it fierce, fast and tough. And want it all, you gotta come here. Great Garage, everyone knows it's clear. From fresh paint jobs to the exhaust roar, we customize everything like never before. Want it all, want it all, you gotta come here. Great Garage, everyone knows it's clear. From fresh paint jobs to the exhaust roar, we customize everything like never before. Want it all. Got an old car, we'll make it new. Power style, we'll boost it through. Front lights, back lights, shining bright. We bring your vision to life, day and night. From Sharon to the streets they roam. Great Garage, we make your car feel like home. If you love speed and style combined, come find us, we'll blow your mind. Want it all, want it all, you gotta come here. Great Garage, everyone knows it's clear. From fresh paint jobs to the exhaust roar, we customize everything like never before. Want it all, want it all, you gotta come here. Great Garage, everyone knows it's clear. From fresh paint jobs to the exhaust roar, we customize everything like never before. Want it all, want it all. Want it all. Want it all. Great Garage, the legend of the Thai scene. Lift it up, drop it low, custom made machines. From Bangkok to Tehran, we shape it all. Cars and bikes, we transform them all. Want it all? You gotta come here. Great Garage, everyone knows it's clear. From fresh paint jobs to the exhaust roar, we customize everything like never before. Want it all? Want it all? You gotta come here. Great Garage, everyone knows it's clear. From fresh paint jobs to the exhaust roar, we customize everything like never before. Want it all? Looking for that custom ride that stands apart. Come to us, we make it work from the heart. Check us out, we don't do basic stuff. We'll make it fierce, fast and tough. And want it all, you gotta come here. Great Garage, everyone knows it's clear. From fresh paint jobs to the exhaust roar, we customize everything like never before. Want it all, want it all, you gotta come here. Great Garage, everyone knows it's clear. From fresh paint jobs to the exhaust roar, we customize everything like never before. Want it all. Got an old car, we'll make it new. Power style, we'll boost it through.
นะพี่นะพี่ขอถามหน่อยแป๊บนึงพี่พี่พี่
Front
<laughs> อ่ะเรามาถามนักแข่งฮะไม่ไม่ต้องหนีนะฮะ
ว่าไง
สวัสดีครับ
มากับสายฝนเลยนะเนี่ย
ใช่เดี๋ยว
เจจรัน
อ่าช่องเกตครับพี่
อ๋อห้องเจส
เกต ช่องเกตอะคือเป็นไงพี่วันนี้มางาน
โหคนเยอะดีจังเลยอะ
ผู้ชายหรือผู้หญิงฮะ
ผู้หญิง ผู้ชายก็เยอะ
<laughs> เป็นทุกอู่เลยว่ะ <laughs> ฝนจะตกแล้ว อันนี้อันนี้
เออพี่ยังกลัวอยู่
อันนี้ อันนี้ยังไม่บอกเขาเลยพี่ชื่ออะไร
อ๋อผมวีครับโปรเจกต์วีครับสวนผักอยู่ใกล้ๆกันกับเจจรันนะ
นี่ใครก็รู้จัก custom ต้องเป็นเขาเท่านั้น ต้องอย่างนี้
อย่า
เรามีเรามีเทอร์โบเยอะที่สุดฮะรถเขา
แต่ของฮอนด้านี่ต้องยกให้เกสครับ ไม่ค่อยได้ทำ
เขาไม่ทำเขาเลือกปฏิบัติฮะ <laughs> ขอโทษนะครับ ขอสัมภาษณ์ได้ไหม
ค่ะ
อ่าอันนี้เราชอบรถไหมครับหลบฝนนะ
ชอบค่ะ
อ่าคันไหนคันไหนดูดีดูดีครับ
คันไหนดูดีใช่ไหม
อ่า
ชอบแบบ
ส่วนตัวส่วนตัว
คันดำคันดำ
เฮ้ย
<laughs>
รถตากล้องเลยเนี่ย
เหรอ
เออ
อยู่เป็นนะเนี่ยอยู่เป็นนะเนี่ย
อยู่ไม่ได้
เดี๋ยวถ่ายรูปฟรีเลยเนี่ย
เราเพิ่งมาเหรอครับ
มันดูแมนดีอะ
อ๋อเราเพิ่งมาแล้ว
เพิ่งมาค่ะทำงานอยู่ในห้างเนี่ยแหละ
อ๋อเอาเปลี่ยนกะแล้วไง
ใช่ค่ะกำลังจะกลับบ้าน พอดีจะเดินไปขึ้น บี ที เอส ตรงโน้น
อ๋อโอเคครับ
มีแฟนนะครับ
เฮ้ยตรงไปครับ
แฟนขับรถซิ่งไหมไม่ใช่จะถามว่าแฟนขับรถ
อ๋อแฟน
อ๋อ
ซิ่งไหม
ขับรถซิ่งค่ะ
อ๋อแฟนขับรถซิ่งด้วย
อ๋อ กลุ่มอะไรครับ
ค่ะ
กลุ่มอะไร
ขับรถอะไร
บิ๊กไบค์
อ๋อโอเค นี่บิ๊ก
อ๋อสายบิ๊กไบค์
แต่ว่าเลิกกันแล้วนะ
อ้าวทีนี้เขาเรียกว่าโสดปะ
โสดโสด
โสดด้วย
อันนั้นอันนั้นทางของเขา
โสดโสด
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ติด
คันดำก็ถือว่าได้อยู่
เฮ้ยโอ้รถตากล้องแม่งเฟี้ยวว่ะไงวะ หนึ่งสองสาม
มาเลย
สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ เป็นไงครับงานรถวันนี้
โอเคค่ะ สนุกค่ะ <laughs> คนเยอะมาก
สนุกค่ะ อ๋ออ๋อไปไปไปข้างบนมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อข้างบนแล้วแล้วมันชอบชอบรถคันไหน <laughs> คิดหนัก
สีฟ้าแล้วกันค่ะ
สีฟ้านี่เหรอ
ใช่
อ๋อรถฟ้าได้คุณได้แล้วได้ได้หนึ่งแต้มแล้วนะได้หนึ่งแต้มแล้วนะ
น่ารักน่ารัก
ออกคุณพร้อม
<laughs> เมื่อกี้เราตากล้องได้เป็นหนึ่งแต้มนะอ๋อแล้วนี่เราก็กลับแล้วใช่ไหมครับขอบคุณมากครับ
เจสปิดคลิปหน่อย
ให้น้องดีกว่าฝนตก
เอาเหรอ
ครับ
ได้เหรอ
เอาเลยฝากด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับ GreatGarage ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
Everyone knows it's clear. From fresh paint jobs to the exhaust roar, we customize everything like never before. Want it all, want it all. Want it all.